สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูดอกไม้สวยๆ กับสูตรดีๆที่จะมาบอกวันนี้ค่ะสำหรับสูตรวันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่ช่วยในการเพิ่มดอกเร่งดอกให้กับไม้ดอกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เห็นอยู่นี่คือทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกตรึมเลยนะคะหรืออาจจะเป็นไม้ดอกต่างๆอย่างเช่นโป๊ยเซียนนะคะอย่างนี้ ก็สามารถเร่งได้เลยนะคะนอกจากจะสูตรต่างๆที่เราบอกไปแล้วนะก็จะมีสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งเผื่อใครนะคะมีอยู่แล้วก็อย่าทิ้งนะเอามาใช้ในการเร่งดอกเพิ่มดอกเพิ่มขนาดสีสันของดอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกสูตรดีๆที่เราจะมาบอกวันนี้กันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะดาวก็ไปได้ที่เห็นเนี่ยก็คือกากชาค่ะ ไปขอมาจากร้านที่เขาขายกาแฟขายชานะคะเขาก็เก็บไว้ให้ถุงบานเลยค่ะหลังจากที่เราได้กากของชาแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาตากแดดให้แห้งก่อนค่ะก่อนที่เราจะเอามาใช้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราค่ะหลังจากที่ตากแดดจนแห้งแบบนี้นะคะเราก็มาใส่ส่วนผสมสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพกากชากันค่ะและที่เราจะใช้นะคะก็คือนี่อันนี้เป็นผงชูรสนะคะกากชาเราเนี่ยน่าจะมีประมาณนึงนะคะเราใส่ผงชูรสอยู่ประมาณ2ช้อนชาค่ะ1นะคะ2สูตรต่างๆนะคะไม่มีความตายตัวนะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะสำหรับในใบชานะคะก็จะมีธาตุไนโตรเจนอยู่นะคะแล้วก็ยังมีธาตุอาหารอื่นๆอยู่ด้วยนะคะช่วยบำรุงดินให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยค่ะ ใบชาเนี่ยยังช่วยปรับโครงสร้างดินและเพิ่มการระบายน้ำได้ดีอีกด้วยนะคะถ้ามีเยอะๆเนี่ยตากเก็บไว้ผสมดินปลูกได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในกลิ่นของชาเนี่ยยังช่วยไล่พวกเพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ในดินได้อีกด้วยนะคะหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะ เอาใส่ลงไปในแก้วดีกว่านะเพราะว่า ใส่ถาดแบบนี้จะ เอาไปโรยยากนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปโรยกันเลยค่ะ และนี่นะคะอย่างกุหลาบไม้ดอกนะคะเราก็สามารถที่จะโรยกากชาลงไปได้เลยนะคะ ก็โรยไปรอบๆค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะช่วยทำให้กุหลาบของเราสีสันสดใสขึ้นดอกใหญ่ขึ้นด้วยนะคะสำหรับกากชาตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นไปเปลี่ยนช้อนมาแล้วนะคะ ช้อนเล็กมันเล็กเกินไป เอาช้อนใหญ่แบบนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้ดาวก็จะโรยอีกต้นหนึ่งนะคะนี่โรยลงไปเลย ตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มธาตุไนโตรเจนในดินนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้เพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยหนีออกไปด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนนะคะ เราเคยทำคลิปเอาเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยที่ตากแห้งเอามาใส่ ดอกก็งามเต็มเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะใส่กากชาลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปรอบๆเลยค่ะสำหรับกากชาที่เราตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรามีเยอะแล้วใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใส่ถุงนะ แล้วก็เอาไปใช้ในวันต่อๆไปได้ด้วยค่ะ นอกจากจะโรยผิวดินแบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปผสมดินปลูกได้ด้วย และถ้าบ้านใครมีเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะตากเก็บไว้ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกสูตรหนึ่งสำหรับการเร่งดอกไม้ดอกนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยไม้ดอกต่างๆกำลังสร้างตาดอกเพราะอากาศเนี่ยมันเหมาะสมแล้วก็อากาศให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ค่ะไปช่วยให้ไม้ดอกของเราเนี่ยออกดอกเยอะๆเต็มบ้านกันนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูสวัสดีค่ะ